วิธีการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ไทยโฮมทาวน์ มีวิธีการทำง่ายๆ โดยการ search หาเว็บไซต์ Thaihometown เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้ว จะมีการสมัครสมาชิกอยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกจะเป็นการสมัครสมาชิก เพื่อทำการบันทึกข้อมูลลงบนเว็บไซต์ โดยคลิกที่สมัครสมาชิกใหม่ด้านบน นั้นให้ผู้สมัครสมาชิกกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนจะบันทึก โดยจะมีให้กรอกอีเมล รหัสผ่าน ชื่อสมาชิก และเบอร์มือถือ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ให้อ่านข้อตกลงในการสมัครสมาชิกอย่างละเอียด หลังจากนั้นให้กดยอมรับข้อตกลงและกดสมัครสมาชิกครับ หลังจากที่ได้สมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่หน้าหลักสมาชิก โดยหน้าหลักสมาชิกจะแจ้งทำการยืนยันตัวตนทางอีเมล ซึ่งจะมีระยะเวลา 14 วัน หากมีอีเมลใช้ได้จริง ให้คลิกที่กรอบสีฟ้า 1 ครั้ง จะมีปุ่มให้กดยืนยันอีเมลอีกครั้ง ทางระบบจะส่งโค้ดไปในอีเมลที่ท่านสมัครไว้ จากนั้นไปเช็คอีเมลของท่าน ถ้าไม่พบในกล่องจดหมาย ซึ่งอาจจะอยู่ในเมลขยะ ให้ทำการย้ายไปไว้ในกล่องจดหมาย ในเมลจะมีโค้ดยืนยันตัวตน นำโค้ดที่ได้กลับไปกรอกที่หน้าหลักสมาชิก และกดตกลง ยืนยันโค้ดถูกต้องอีกครั้ง หลังจากนั้นท่านสามารถฝากประกาศใหม่ได้ฟรี โดยไม่เกิน 10 โพสต์ต่อวัน และสามารถฝากประกาศได้ที่กรอบสีฟ้าตรงนี้เลยครับ สำหรับการสมัครสมาชิกวิธีที่ 2 คือการสมัครสมาชิกและฝากประกาศใหม่ไปพร้อมกัน โดยเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ ไปที่คำว่าฝากประกาศฟรี ให้เลือกประกาศฟรี โดยจะเลือกลิงก์ไหนก็ได้ หรือคลิกที่บริเวณนี้ก็ได้เช่นกันครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 1 ให้ผู้สมัครสมาชิก กรอกอีเมล รหัสผ่าน ชื่อสมาชิก เบอร์มือถือให้ครบถ้วน มาขั้นตอนที่ 2 ตั้งหัวข้อประกาศ เลือกประเภทประกาศ ประเภทอสังหาริมทรัพย์ และกรอกข้อมูลอื่นๆให้ครบถ้วน และอย่าลืมกรอกรายละเอียดของประกาศ อย่างน้อยต้องมีตัวอักษร 200 ตัวอักษรขึ้นไป ขั้นตอนที่ 3 ให้ระบุราคาขาย หรือให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ให้ชัดเจน ขั้นตอนที่ 4 ให้ผู้สมัครเลือกข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับการค้นหาอย่างน้อย 6 รายการขึ้นไป เมื่อทำครบทั้ง 4 ขั้นตอนแล้ว ให้กรอกรหัสแสดงตัวตนที่อยู่ในกรอบสีแดง จากนั้นให้อ่านและยอมรับข้อตกลง และกดปุ่มบันทึก เพื่อไปยังหน้าอัปโหลดรูปภาพต่อไป เมื่อฝากประกาศเสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้ามาที่หน้าหลักสมาชิก ให้ท่านคลิกอัปโหลดรูปภาพ เพื่อทำให้ประกาศของท่านน่าสนใจมากขึ้น เมื่อเข้ามาที่หน้าอัปโหลดรูปภาพ เราสามารถอัปโหลดรูปได้ไม่เกิน 12 รูป และขนาดไฟล์ต้องไม่เกิน 200 KB โดยขนาดของรูปภาพที่เหมาะสมของประกาศที่เว็บไซต์กำหนดไว้คือ 545 x 350 พิกเซล โดยทางเราจะมีเว็บไซต์อื่นๆ เพื่อแปลงไฟล์รูปภาพให้ฟรีอยู่ทางด้านบน 10 เว็บไซต์ด้วยกัน และถ้าหากต้องการอัปโหลดรูปภาพเพิ่มเป็น 24 รูป เพื่อให้ประกาศของท่านน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ต้องซื้อโฆษณาแบบพรีเมียม โดยคลิกที่กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้ เพื่อติดต่อฝ่ายขายครับ และที่สำคัญ กรุณาอ่านข้อกำหนดการอัปโหลดรูปภาพที่กรอบสีเหลืองด้านข้างอย่างละเอียดครับ เมื่ออัปโหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่คำว่ากำหนดแผนที่ที่อยู่ด้านบน เพื่อบอกพิกัดตำแหน่งของอสังหาที่ท่านลงประกาศไว้ โดยจะมีขั้นตอนการทำแผนที่อยู่ในหน้านี้แล้ว หลังจากที่กำหนดแผนที่เสร็จเรียบร้อย ให้นำโค้ด iframe จาก Google Map มาวางไว้ที่กรอบสีเหลือง ให้กดส่งข้อมูลแผนที่ และกดยืนยันอีกครั้งเป็นอันเสร็จสิ้น กลับมาที่หน้าหลักสมาชิก ก็จะเห็นหน้าประกาศของท่านแสดงอยู่ด้านซ้ายมือ พร้อมเลขที่ประกาศ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครสมาชิก พร้อมฝากประกาศแล้ว หลังจากฝากประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รอทีมงานตรวจสอบประกาศ และเปิดประกาศให้ใช้งาน โดยหลังจากประกาศเปิดใช้งาน จะมีให้กำหนดรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มได้อีกมากมาย ที่เกี่ยวกับประกาศ เชิญติดตามได้ในคลิปต่อไปครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากไทยโฮมทาวน์กันด้วยนะครับ